สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายกันไปนาน เคล็ดลับในการเรียนพยาบาลนะคะ ให้เราสามารถผ่านมันไปได้ คือไม่ใช่เคล็ดลับในการเรียนให้เก่งหรือว่ายังไงเนาะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราก็เป็นคนเรียนในเลเวลระดับแบบว่าปานกลางนะคะ ก็พอถูๆไถๆให้แบบจบไปได้ คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าถามว่าพยาบาลยากไหม ในส่วนของเนื้อหาก็ยาก และยิ่งต้องไปปฏิบัติกับคนไข้ในสถานการณ์จริงก็คือทั้งยากทั้งเครียดทั้งกดดัน แต่ถ้าถามว่าใส่ความพยายามลงไปทำได้ไหม ทำได้ และเราคิดว่าทุกคนก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ และการเป็นนักศึกษาพยาบาลเนี่ยบอกก่อนว่าต้องอึดถึกทน และการเรียนตลอดระยะเวลาสี่ปีอะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก และก็หนักมาก มันเลยทำให้เราอยากบอกต่อประสบการณ์นะคะ ของการเรียนของเราเนี่ยว่าเราปรับตัวยังไง และวันนี้ก็เป็น episode ที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ ก็คือการ
เรียนฉบับหลับในห้อง เรียนฉบับหลับใน
ต้องบอกก่อนเนาะ อย่างที่บอกอะว่าพยาบาลอะตอนเป็นนักศึกษาพยาบาลเนี่ย คือเรียนก็หนักแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องไปขึ้นวอร์ดใช่ไหม เราก็ต้องกลับเลิกเย็นแล้วก็ต้องกลับมาเขียนแผนอะ ตอนกลางคืนบางทีเคยเขียนถึงตีสี่ตีห้าได้งีบหลับแค่แบบครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้เขียนอะไรนักหนา เขียน case study จนมือปูดมือบวม แล้วสุดท้ายก็ต้องตื่นเช้าไปขึ้นวอร์ดอีก บางทีอ่ะเขียนไม่เสร็จก็ยังต้องเขียนนั่งเขียนบนรถแบบงึกงึกงักงักยังไงก็เขียนไปอ่ะ คือมันก็มีความง่วงความอะไรในตลอดเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราไปขึ้นวอร์ดเนี่ยเราก็ต้องขึ้นวอร์ดเรียนทฤษฎีบางทีก็ต้องกลับมาเรียนทฤษฎีอีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่วงมาก เราบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ คือน้องๆควรตั้งใจเรียนในห้องแหละ ใช่ไหม เพื่อให้เกิดความเข้าใจและกลับไปทบทวน แต่เราอะด้วยสภาพร่างกายแล้วก็อะไรต่างๆ เราบอกเลยว่าเวลาเรียนทฤษฎีอะเราค่อนข้างจะหลับเป็นส่วนใหญ่ คือมันจะง่วงแบบง่วงไม่ไหวเลยอะ แล้วมันก็จะแบบ
무궁화 꽃이 피었습니다.
ไม่ไหวแล้วแม่ <laughs> ซึ่งเป็นที่มานะคะของการที่แบบ เออ ต้องปรับตัว ปรับตัวเกี่ยวกับการเรียน คือบอกก่อนว่าถ้าเราไม่ฟังอาจารย์อะ แล้วเรากลับมาอ่านเองอะ คือมันจะเป็นอะไรที่เข้าใจค่อนข้างยากมาก คือวิธีเนี่ยเราไม่ได้ทำตั้งแต่แรกหรอก แต่เราเริ่มมาทำในช่วงที่แบบ ก็อย่างที่บอกเนาะ ขึ้นวอร์ดมันเหนื่อยเงี้ย เวลาไปเรียนในห้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่วง สำหรับเคล็ดลับนะคะ เรียนฉบับหลับในห้องของเราเนี่ย อันดับแรกเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ และเปิด record บันทึกเสียงค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเราเปิดนะคะ ตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วเรารู้เลยว่า เออ วันนั้นมันก็หลับจริงๆ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำบันทึกเสียงเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าวิธีเนี่ย มันก็ต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ความอดทนอีกเหมือนกันนะคะ เพราะเราเนี่ยต้องกลับเหมือนไปนั่งฟังใหม่อ่ะ คืออันที่จริงอ่ะ เอาง่ายๆเลย ตั้งใจเรียนในห้องให้จบนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องกลับมาทำวิธีอะไรแบบนี้ แต่เราก็อย่างที่บอกอะเนาะ เราง่วงอะเนาะ เออ ก็เลยต้องทำวิธีนี้ ก็บันทึกเสียงจบนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่แบบว่างอะไรเงี้ย เราก็กลับมาทบทวน เราก็จะนำคลิปเสียงอะที่เราบันทึกนะคะ ในการเรียนอะมาฟังอีกรอบนึง และจะบอกว่าเราอะจดเกือบทุกคำพูดของอาจารย์เลยนะคะ ทำให้เราอะมีความเข้าใจมากขึ้น มันเหมือนแบบฟังเสียงอาจารย์รอบหนึ่ง แล้วเราก็มาอ่านเป็นแบบตัวอักษรอีกรอบหนึ่ง ผ่านการเขียนของเราอีกนะคะ และเราก็เขียนเป็นใช้แบบปากกาไฮไลท์ ปากกาสีๆนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความทรงจำ แต่ทำถึงขนาดเนี้ย มันก็ไม่ได้แบบผลการเรียนอาจ top เวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้เราแบบ เออ พอผ่านมาได้ พอเข้าใจในเนื้อหา แล้วก็สามารถนำไปสอบได้บ้างนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเนื้อหาทฤษฎีเนี่ย ถ้าเราไปอ่านเป็นเล่มอะ เอ่อ บางทีแบบอ่านจบไปอะ แต่มันไม่เกิดความเข้าใจอะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือที่มันแบบค่อนข้างเยอะ แต่การทำวิธีแบบเราเนี่ย คือแบบเหมือนแกะคำพูดอาจารย์เลยอะ คือแกะเกือบทุกคำพูดจริงๆอะ เป็นสมุดแต่ละวิชาเลยที่เราทำนะคะ แต่ต้องบอกว่าต้องใช้เวลานะคะ ค่อนข้างมากเหมือนกัน เพราะกว่าจะแกะเขียนแต่ละคำพูดของอาจารย์เนี่ย คลิปหนึ่งอย่างเรียนประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เราก็ใช้เวลาอยู่นะคะ กว่าจะแบบเขียนจบได้เป็นเล่มๆอะเนาะ เราก็จะทำกับเพื่อนสนิทเราใช้วิธีเนี่ย จนเราสองคนก็ผ่านกันจบพยาบาลมาได้นะคะ และใครที่เป็นรุ่นน้องสายรหัสของเรานะคะ มหัวเฉียว ศูนย์สามหกแปด นะคะ ก็อาจจะได้มรดกตกทอดจากพี่นะคะ เป็นลายมือของพี่เองนะคะ ก็จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ เป็นการพยาบาลของวิชาเนี้ย คือถ้าอ่านไปอ่ะ มันจะรู้สึกเลยว่าเหมือนอ่านคำพูดของอาจารย์ไปด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจ คือเราเนี่ยลงทุนถึงวาดรูปด้วย ติดรูปด้วยนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าสมุดยังอยู่ยังตกทอดไปถึงรุ่นน้องและยังมีประโยชน์กับรุ่นต่อไปหรือเปล่านะคะ ถ้าใครผ่านที่เป็นน้องรหัสผ่านมาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์นะคะ ให้พี่ได้ชื่นใจหน่อยว่าสิ่งที่พี่ใช้ความพยายามลงมือทำเนี่ย มันมีประโยชน์กับรุ่นต่อไปยังไงบ้างนะคะ แล้วเราก็จะนำสมุดอันเนี้ย คือมันแต่ละแต่ละรุ่นพี่รหัสอะไรเงี้ย เขาจะมีแบบสมุดแบบโน้ตให้น้องว่าข้อสอบแนวข้อสอบอะไรเป็นยังไงเนี่ย เราก็จะเอาตรงนั้นอะมาขีดในโน้ตของเราอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาใกล้สอบอย่างเงี้ย ก็จะมาสรุปอ่าน ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการสรุปไปในตัวด้วยเนาะ ซึ่งตอนสอบเนี่ย เราก็จะไม่ต้องอ่านอะไรเยอะมาอ่านเนี่ยแหละ อันเนี้ยเหมือนเป็นคำพูดในของอาจารย์แบบซึมซาบตลอดเวลานะคะ
ก็
นั่นแหละ ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าปรับตัวยังไงในการเรียนให้เราผ่านมาได้นะคะ จนจบมาเป็นพยาบาล จนถึงทุกวันสำหรับใครที่ง่วงๆหลับๆในห้องนะคะ
วันนี้
ก็อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาเล่นนะคะ แต่กดบันทึกเสียงไว้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราคล้อยๆง่วงๆสถานการณ์พาไปเนี่ย เราก็อาจจะพลาดช็อตนะคะ ที่อาจารย์เขาสอนไป การใช้วิธีนี้ก็จะช่วยให้เรานะคะ สามารถนำกลับมาทบทวนได้อีกเนาะ ซึ่งเป็นวิธีที่แบบเออเราใช้มาในสมัยเรียนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับกว่าจะเป็น Nurse เรื่องต่อไปเนี่ย เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้เรียนฉบับหลับในห้องเนี่ย สภาพตอนนี้ก็คือกำลังจะหลับในห้องนะคะ เพราะว่าเพิ่งลงเวรมานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย